สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูสอนหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็เป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะระหว่างวันที่1จนถึง16ตุลาคมนะคะในการดูครั้งนี้ค่ะจะเป็นการดูแบบดาวจรที่มีการเดินเป็นหลักนะคะ โดยการดูค่ะจะดูไพ่ยิปซีและตัวเลขนะคะการดูครั้งนี้ค่ะจะมุ่งเน้นดูแบบทั่วไปไม่ได้เจาะดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นการรับชมค่ะหากพลังไพ่ก็ดีค่ะตัวเลขนะคะเป็นพลังงานด้านดีๆจุดที่ดีก็สามารถไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะถ้าเป็นจุดด้านที่นะคะไม่ดีนะคะหรือพลังลบต่างๆตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณรับในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราที่สุดค่ะนะคะเรามาเริ่มไพ่ยิปซีกันก่อนเลยนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ ด้วยไพ่3ใบนะคะ วันนี้ดูไพ่3ใบนะคะ เป็นหลักเลยนะคะมาดูเรื่องแรกก่อนเลยค่ะเรื่องของการงานค่ะนะคะเรื่องของการงานค่ะตำแหน่งนี้ค่ะเป็นไพ่แห่งความรักขึ้นในตำแหน่งการงานนั่นหมายความว่าการงานค่ะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะได้รับการช่วยเหลือนะคะจากทีมงานค่ะคุณเป็นนักธุรกิจการค้าการขายนะคะคุณก็มักได้รับการช่วยเหลือจากนะคะทีมงานของคุณลูกน้องลูกจ้างของคุณค่ะนักธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าเพราะ เป็นไพ่แห่งความรักแล้วยังหมายถึงไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยฉะนั้นหมายความว่าการงานทำการค้าช่วงนี้ค่ะจะได้รับการ ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะการค้าการขายดีรุ่งเรืองคนเมตตามหาเสน่ห์เพราะไพ่ สื่อถึงความรัก การเมตตาการอุปถัมภ์การงานมักได้รับการช่วยเหลือประสบความสำเร็จในการค้าการขายค่ะนะคะในเดือนนี้นอกจากนี้ยังหมายถึงนะคะใครนักลงทุนก็ลงทุนประสบความสำเร็จค่ะนะคะทำให้คุณนะคะได้รับการช่วยเหลือในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหรือทำกำไรให้กับคุณได้สำหรับใครเป็นลูกจ้าง นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงดีอุปถัมภ์คุณในการทำงานค่ะนอกจากนี้ยังหมายถึงนะคะ ใครว่างงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือและทำให้คุณได้รับข่าวดีเรื่องการงานค่ะนะคะเรื่องการงานนะคะช่วงนี้นะคะคุณอยู่นิ่งไม่ได้นะคะเป็นช่วงของการเรียนรู้ด้วยนะคะเรียนรู้ขยายค่ะเพราะใบนี้หมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะและความก้าวหน้าด้วยเพราะผู้หญิงมองไปที่ เทวดานั่นหมายความว่าความก้าวหน้าการเรียนรู้โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการงาน ฉะนั้นการงานของคุณค่ะมีเกณฑ์ที่จะนะคะได้เข้าไปเกี่ยวข้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณค่ะนะคะมาดูในส่วนของการเงินบ้างการเงินค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเงินนะคะในเดือนตุลาคมคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะเริ่มทยอยทำกำไรเห็นเม็ดเงินเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะหมายความว่าเงินจะค่อยๆเข้ามาหาคุณมันไม่ได้เข้ามาทีเดียวสำหรับไพ่ใบนี้และเงินค่ะมาจากอะไรความสามารถของคุณค่ะนะคะฉะนั้น สิ่งสำคัญเลยค่ะคุณต้องลุยๆค่ะนะคะลุยเพราะเงินจะเข้ามาหาคุณเป็นกอบเป็นกำนะคะมันจะค่อยๆทยอยเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ค่ะนะคะและใคร เป็นนักลงทุนคุณจะทำกำไรในการลงทุนได้ใครเป็น พ่อค้าแม่ขายเดือนนี้จะเห็นเม็ดเงินขายของแล้วทำกำไรได้ค่ะ ใครเป็นลูกจ้าง ข้าราชการหมายความว่ายังไงเงินจะเข้ามา ตกเบิกก็ดีผู้คนให้ก็ดีเงินพิเศษค่ะจะเข้ามาจากเงินอะไรที่คุณทำด้วยความสามารถพิเศษพิเศษค่ะจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินค่ะนะคะฉะนั้นการเงินโดดเด่นว่ามีเข้ามาแบบทยอยทยอยค่ะนะคะในเรื่องของการเงินมาดูในส่วนของความรักความสัมพันธ์บ้างใครโสดอยู่ค่ะมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจนะคะหน้าที่การงานดีมีความก้าวหน้าค่ะอายุน้อยกว่าคุณหรือมีลักษณะนิสัยเหมือนเด็ก นะคะนอกจากนี้ค่ะความรักของคุณจะเจอคนที่ มีหัวสมัยใหม่ทันกระแสอยู่ทางไกลค่ะนะคะหรืออาจจะอยู่ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะเป็นทางไกลที่อยู่ห่างไกลจากคุณค่ะนะคะอาจจะเจอกันผ่านเทคโนโลยีก็ได้ในยุคนี้เป็นยุคดิจิทัลออนไลน์ดังนั้นนะคะคุณก็มีเกณฑ์จะเจอคนทางไกลค่ะนะคะสำหรับคนที่โสดค่ะ ที่มีครอบครัวมีความรักความสัมพันธ์ดีแล้วนะคะมีความรักของคุณค่ะสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานค่ะความรักมีเกณฑ์ที่จะคุยกันถึงอนาคตเป้าหมายในอนาคตร่วมกันค่ะในเรื่องของแผนการเงินอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์คุยกันเรื่องถึงอนาคตขั้นแต่งงานได้เลยนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานไปแล้วมีเป็นยังไงความรักดีนำพานะคะให้คุณทั้งสองค่ะเห็นอะไรทำอะไรร่วมกันค่ะมีเกณฑ์ที่อาจจะเดินทางไกลหรือทำธุรกิจร่วมกันนะคะหรืออาจจะมีน้องก็ได้เพราะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึง ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเงินหรือโอกาสใหม่ที่เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆของคุณค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ร่วมกันอะไรที่อยากจะทำร่วมกันค่ะนี่ก็คือความหมายของไพ่นะคะ นะคะในเรื่องของไพ่นะคะมาดูในเรื่องของนะคะ ในส่วนของตัวเลขกันบ้างค่ะในส่วนของตัวเลขที่มีอิทธิพลในเดือนนี้ค่ะมีดาวนะคะทั้งหมด4ดาวค่ะเป็นดาวที่มีการย้ายและส่งผลนะคะเป็นดาวด้านดีส่งผลโชคสีเด้งให้นะคะคืออะไรบ้างดาวพระเกตุหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะดาวพระเกตุนะคะมีการเดินหน้านะคะ ไปตกอยู่ใน ภพของดาวพุธนะคะก็คือมีดาวประจำนั่นเองนะคะส่งผลนะคะตัวเลขบวกออกมาแล้วเป็นตัวเลขที่ดีส่งผลเรื่องอะไรความก้าวหน้าความอุดมสมบูรณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แม้คุณจะเจอวิกฤตเจออะไรก็แล้วแต่คุณก็คาดแคล้วเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญเก่าเกื้อหนุนฉะนั้นวันนี้ฟังอยู่หมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำบุญสะสมไว้ค่ะนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะเราก็จะคาดแคล้วเวลาเรามีสติอยู่กับปัจจุบันคุณก็จะระมัดระวังนั่นเองนะคะนี่ก็คือดาวพระเกตุนะคะที่ส่งผลนะคะมีดาวอะไรอีกนะคะดาวที่ส่งผลต่อมาค่ะดาว พระศุกร์ดาวพระศุกร์ค่ะตกกรรมะความก้าวหน้า นะคะความก้าวหน้าความอุดมการเติบโตมีดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์หมายถึงไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะยังหมายถึงโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆค่ะนะคะในเรื่องของการงาน นะคะฉะนั้นหมายถึงนะคะในเดือนนี้ค่ะโชคที่2ของคุณค่ะโชคเรื่องการงาน จะทำเงินเป็นกอบเป็นกำจากงานจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ฉะนั้นงานคุณมีเกณฑ์ขยายกิจการมีการขยายกิจการหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะอันนี้ก็คือดาวพระศุกร์ใครเป็นนักธุรกิจก็มีเกณฑ์ขยายกิจการไปต่างถิ่นต่างประเทศต่างภาษานะคะโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณเป็นโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆใครเป็นลูกจ้างข้าราชการก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือโอกาสใหม่ๆหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะนะคะมาดูดาวที่ส่งผลต่อมาค่ะดาวที่ส่งผลต่อมาคือดาวพระพุธค่ะดาวอาทิตย์นะคะอยู่ในภพของนะคะอยู่ในภพของ ลาภะนะลาภะคือโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จการเงินอยู่ด้วยนะคะฉะนั้นหมายความว่าพระอาทิตย์คือนะคะพระอาทิตย์คือความคิดสร้างสรรค์ไอเดียค่ะนะคะและพระพุธการสื่อสารการพูดและรวมถึงเทคโนโลยีมีดาวอังคารอยู่ด้วยดาวอังคารคืออะไรความขยันการอดทนการเดินทางนะคะการ ที่ขยันเนี่ยแหละนำพาให้คุณ ได้โชคได้ลาภได้เงินนะคะ เห็นอะไรก็เป็นโอกาสนะคะฉะนั้นนี่คือดาวที่ส่งผลค่ะและมีดาวอะไรอีกดาว จันทร์ค่ะดาวจันทร์คือส่งผลด้าน มหาเสน่ห์ผู้คนอุปถัมภ์ค่ะผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นี่คือดาวที่เรียกว่าสี่โชคในเดือนนี้ของ ราศีพิจิกค่ะนะคะ มาดูในแต่ละเรื่องกันเจาะไปที่เรื่องงานก่อนเลย งานค่ะนะคะในเรื่องของงานมีดาวพระเกตนะคะ ดาวพระเกตดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระพุธที่เดินในเดือนนี้ส่งผลอะไรเรื่องงานคุณ ความก้าวหน้าจากทางไกล ความก้าวหน้าจากต่างประเทศ ความก้าวหน้ารุ่งเรืองจากทางไกลหรือต่างประเทศค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้ไปทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างภาษา หรือคนทางไกลค่ะนะคะรวมถึงเทคโนโลยีออนไลน์ช่วยให้งานคุณประสบความสำเร็จทำเงินเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณนะคะ เพราะกรรมะมันตกเรื่องการเงินค่ะ การเงินตกในส่วนของการงาน หมายความว่าคุณทำงานขยันและคุณเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำลงทุนและประสบความสำเร็จค้าขายแล้วทำเงินได้นะคะ นี่คือในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ ฉะนั้นเหมือนนะคะชะตาพลิกนั่นเองนะคะ จากเดือนที่แล้วคุณอาจจะเจออะไรมาเดือนนี้ค่ะพลิกชะตาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นทำให้คุณประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงในเรื่องของการงานใครว่างงานก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะ ใครทำงานอยู่แล้วมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีเกณฑ์ได้รับเงินจากงานตกเบิกหรือเงินพิเศษต่างๆค่ะนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของงานค่ะ มาดูในส่วนของเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ การเงินโชคลาภ กระดุมพระของคุณค่ะมีดาวประจำก็คือดาวพฤหัสไอเดียความคิดสร้างสรรค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะและตัวคุณเป็นคนมีเหตุมีผลเป็นมีแต่คนรักมีแต่คนอุปถัมภ์ค่ะนะคะฉะนั้นเงินจะมาจากคนอุปถัมภ์คนรัก คนเมตตาค่ะนะคะ รวมถึงตัวคุณเองเฉลียวฉลาดในการหาเงินด้วยนะคะ ความขยันอดทนของคุณด้วยค่ะนำพาให้คุณได้เงินมาด้วยนะคะ ฉะนั้นภพการเงินของคุณค่ะมีดาวพฤหัสและเล็งไปที่ดาวพระศุกร์คือการเงินด้วย ฉะนั้นการเงินของคุณค่ะก็จะมาจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ความเฉลียวฉลาดของคุณคนอุปถัมภ์บุญเก่าคุณด้วยค่ะ ฉะนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เงินจะเข้ามาไม่ขาดมือแม้บางช่วงคุณอาจจะเจอปัญหาจากอะไรก็แล้วแต่เงินก็ไม่ขาดก็ยังมีไหลเข้ามาให้คุณได้ใช้ค่ะนะคะ นี่คือเรื่องของการเงินค่ะ โชคลาภวาสนาค่ะ มาจากอะไรมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากนะคะ ดาวพระอาทิตย์โอกาสใหม่ๆ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ sixth sense พิเศษลางสังหรณ์พิเศษของคุณค่ะเพราะคุณมักจะมีลางสังหรณ์พิเศษ sixth sense พิเศษค่ะ นี่คือด้านดีค่ะนะคะและเทคโนโลยีค่ะออนไลน์โซเชียลมีเดียค่ะนำพาโชคลาภให้คุณด้วยการเดินทางด้วยค่ะ นี่คือโชคลาภและนอกจากนี้คุณมีเกณฑ์อะไรอีกมีเกณฑ์รับอสังหาริมทรัพย์จากนะคะจากอะไร ญาติพี่น้อง นะคะ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆค่ะนำพาให้คุณได้รับอสังหาริมทรัพย์นะคะนี่ก็คือด้านอสังบุตรบริวารนะคะนำพาอะไรมาให้กับคุณตั้งแต่ นะคะ17เป็นต้นไปค่ะดาวพระเกตุนะคะมี ตั้งแต่17นะคะราหูย้ายค่ะมาตกในภพของ ปุตตะนำพาอะไรอีก ปุตตะหมายถึงบุตรบริวารแล้วยังหมายถึงโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะคะตั้งแต่17ตุลาค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ชะตาคุณและเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารคุณค่ะโอกาสใหม่ค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับการพยากรณ์ มิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไงคุณมักจะคิดมากนะคะ มักจะคิดมาก ในบางครั้งก็มักจะคิดมากหลายๆเรื่องหลายๆราวตรงนี้ก็ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะจะช่วยลดการคิดมากได้นะคะนี่ก็คือในส่วนของดาวที่ส่งผลนะคะดิฉันจะมุ่งเน้นดูดาวที่เดินเป็นหลักเลยที่ส่งผล3เรื่องหลักๆงานเงินความรักและตัวตนของคุณ มาดูภาพรวมสรุปกันค่ะสรุปนะคะจุดที่ดีค่ะที่คุณสามารถเอาไปปรับไปใช้ได้นั่นคืออะไรจุดที่ดีคือความขยันอดทน นะคะและเป็นคนที่ทันคนปรับตัวเองเข้ากับคนได้นี่คือจุดดีและดาวที่ส่งผลในช่วงนี้เลยที่ชัดมากก็คืออะไรชัดมากเรื่อง ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆการพูดจาการสื่อสาร นะคะในเดือนนี้ค่ะจะสื่อสารอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จง่ายค่ะ นะคะนี่ก็คือด้านดีของดาวที่เดินไอเดียความคิดสร้างสรรค์เรื่องการเงินดีมากเลยการงานดีมากค่ะก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จดีค่ะนี่คือจุดเด่นนะคะ ความมีเสน่ห์ค่ะดาวที่เดินในช่วงนี้ค่ะส่งผลด้านมหาเสน่ห์ให้กับคุณด้วยนี่คือด้านดีค่ะส่วนด้านที่ต้องระวัง อะไรคือการโมโหง่ายการหงุดหงิดง่ายหรือการคิดมากตรงนี้ต้องระวังก็ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระค่ะจะลดได้นะคะจะลดได้เพราะอิทธิพลของดาวอังคารคือการนะคะหงุดหงิดง่ายหรือโมโหง่ายตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะหรือมีความคิดเห็นเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะบางครั้งก็อาจจะดื้อเล็กๆตรงนี้ก็ต้องระวัง นะคะนี่ก็คือดาวที่ต้องระวังจุดอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านดีนะคะ และมี อีกหนึ่งเรื่องต้องระวังการเซ็นเอกสารนิติกรรมให้ใจเย็นๆไว้อย่าใจร้อนนะคะเกี่ยวกับดาวพุธ ในเรื่องของ เอกสารใดๆก็แล้วแต่ตรงนี้ก็อย่าใจร้อนนะคะนี่ก็คือภาพรวมของชาวพิจิกค่ะทิศทางด้านโดยทั่วไปแล้วเป็นทิศทางที่บวกมากกว่าลบนะคะฉะนั้นก็นะคะก็สามารถไปปรับไปใช้ในจุดที่ดีๆได้กับชะตาชีวิตค่ะนี่ก็คือการพยากรณ์สำหรับชาวราศีพิจิกในระหว่างวันที่1จนถึง16ตุลาคมนี้ค่ะนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะใต้คลิปนี้นะคะหรือกด Subscribe ไว้ค่ะ ทุกเดือนดิฉันจะมีคลิป นะเดือนละ2ครั้งค่ะนะคะดิฉันจะปิดท้ายใครสนใจอยากดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้นะคะสวัสดีค่ะ